มีคนอิจฉาคุณอีกแล้วว่าเออทำไงดีอ่ะ เป็นราศีที่ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะเด่นดังอ่าปีหกเจ็ดนี้นะครับ มีเกณฑ์จะเด่นดัง มีเกณฑ์จะโชคดี มีเกณฑ์ที่จะเป็นดวงดาว แสงจะเข้าตัวนะ <laughs> ไม่ใช่ตีนนะครับ แสงนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจฟังเลย ถ้าเกิดคุณอยากจะมีชื่อเสียง อยากจะมีแสง อยากจะมีโอกาส ฟังเลย และแน่นอนนะครับ การจะมีแสงได้นั้นนะ มีองค์ประกอบอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ผมมีเทคนิคอยู่ตรงนี้นะครับ แนะนำให้ทำตามนะครับ แล้วชีวิตคุณจะเบาลงอ่ะเริ่มกันที่ราศีแรกนะครับ ได้แก่ชาวราศีอะไร ชาวราศีมีนนั่นเอง ราศีมีนนะครับ ใครจะมาว่าอะไรคุณก็ตามแต่แสงของคุณกำลังจะมานะครับ เขาอิจฉาคุณแต่ทำอะไรคุณไม่ได้อ่าราศีที่สองนะครับ ได้แก่อะไร ได้แก่ชาวราศีกันนั่นเองอ่ะกันก็มาแล้วนะฮะ กันเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันโดดเด่นมันก็เลยเป็นที่อิจฉานะ แต่คุณจะดังมากนะ ราศีที่สามนะครับ ได้แก่ชาวราศีมังกรครับ โดดเด่นดังทางโซเชียลเนี่ยแหละ หรือเอาง่ายว่ามีโอกาสที่คุณจะมีแสงอะเตรียมรับมือนะ และราศีสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือชาวราศีอะไร คือชาวราศีธนูนั่นเองนะครับ ธนูเนี่ยจะได้จากโอกาสรอบๆตัวจากคนรอบตัวให้คุณเลย แสงคุณจะมาแน่นอน นี่ก็สี่ราศีมีเกณฑ์ดังมีชื่อเสียง แสงเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดคุณเชื่อ คอมเมนต์ กดแชร์ ฝากกดติดตามอาจารย์แบงค์นิดนึงจะได้ไม่พลาดนะครับ ใครสนใจดูดวงกดที่โปรไฟล์ได้เลย เจอกัน